สวัสดีค่ะ
สวัสดี
เกษตรมิงค่ะ
เกษตรวันค่ะ
วันนี้เราสองคนจะพาไปชมกิจกรรมเด่นของสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองฉะเชิงเทราประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
นั่นก็คือโครงการบ้านพอเพียงเลี้ยงชีวิตสู้โควิด สิบเก้า ค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ เย้
จากสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบโดยตรงต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน ภาคอุตสาหกรรม การท่องเที่ยว และภาคการเกษตร กรมส่งเสริมการเกษตรจึงให้ความสำคัญและตระหนักถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นกับภาคการเกษตร จึงได้จัดทำโครงการบ้านพอเพียงเลี้ยงชีวิตสู้โควิด สิบเก้า โดยมีเป้าหมายสนับสนุนต้นพันธุ์พืช ผัก และสมุนไพร ให้กับอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านและเกษตรกรผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า จำนวน ห้าร้อยสี่สิบหก ราย ทางศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดฉะเชิงเทรา ส่งมอบต้นพันธุ์พืชให้แก่สำนักงานเกษตรอำเภอ
สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองฉะเชิงเทรา ประชาสัมพันธ์โดยใช้ช่องทางออนไลน์ เพื่อสร้างการรับรู้และให้ความรู้กับเกษตรกร โดยให้อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน จำนวน หนึ่ง ราย ร่วมกับคณะกรรมการหมู่บ้าน พิจารณาคัดเลือกเกษตรกรจำนวน สอง ครัวเรือน รวมทั้งสิ้น สาม ครัวเรือนต่อหมู่บ้าน สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองฉะเชิงเทรา จะส่งมอบต้นพันธุ์พืชให้กับอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน เพื่อแจกจ่ายต้นพันธุ์พืช ประกอบด้วย แคบ้าน มะรุม กะเพรา พริก มะเขือ มะละกอ ฟ้าทะลายโจร สนับสนุนให้กับเกษตรกรผู้ได้รับผลกระทบ
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะคุณวัน
วันนี้นะคะเราจะพามาพบกับอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านค่ะ
ที่เขาได้นำต้นไม้จากโครงการไปปลูกนะคะ ขอเชิญพบกับพี่เปียค่ะ
ผมอนุชาหวังเจริญ เป็นอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านหมู่สองตำบลท่าไข่ บ้านคลองเก่า
จากที่โครงการนะคะ พี่เปียได้รับต้นไม้อะไรไปบ้างคะ
ก็มีพริก มะเขือ มะรุม มะละกอ และต้นแค
งั้นเราไปเดินดูต้นไม้ที่พี่เปียเริ่มปลูกกันเลยดีกว่าค่ะ
ได้ได้ได้
หลังจากที่พี่เบียร์ได้รับพันธุ์กล้าไม้จากโครงการค่ะพี่เบียร์มีความรู้สึกยังไงบ้างคะกับโครงการนี้
ก็ดี ก็ดีนะ หลักๆที่เราปลูกนะ เราไม่ได้คิดขายนะสำหรับตัวเราคือปลูกเยอะๆเนี่ย เราว่าแบ่งปันคืออยากให้วิถีชาวบ้านเก่าๆที่ว่ามีอะไรแล้วไปแลกกันนะเรามีมะละกอเราอยากกินแฟงเราอยากไปแลกบ้านเพื่อนบ้านเงี้ยวิธีแบบนั้นอยากให้มันกลับมาเพราะสมัยนี้วิธีแบบนี้มันไม่มีมันมีแต่แบงค์สิบบาท
ใช่
ซื้อพริกสิบบาทอืมอยากจะนำวิธีแบบนั้นพยายามให้มันมาให้ได้เนาะแต่สมมติตอนนี้เราก็แจกเขาอย่างมะเขือเริ่มแจกแล้ว
ไปซื้ออย่างเดียวนะคะ อ่าเริ่มเริ่มที่จากการแจกก่อนดีกว่าแบ่งปันก่อนดีกว่าหลังจากนั้นก็จะมีคนมาแบ่งปันให้เรา
ใช่มะเขือนี่แจกแล้ว แบ่งปันก่อนและ ใช่แบ่งบ้านเราให้มะเขือไปกินไม่เขาแกงกับชามันเลยเลยใช่ไหมกลับมาเป็นแกงอันนี้คือน้ำใจกัน
อืมใช่
มันมีอย่างบ้านที่เขาลำบาก
แล้วในอนาคตอะค่ะหากมีโครงการแบบมาช่วยเหลือหรือสนับสนุนอย่างเงี้ยค่ะพี่เปียอยากจะให้เขาสนับสนุนเป็นในรูปแบบไหน
ยุคโควิดอ่ะง่ายๆมีตังค์แต่ซื้ออะไรกินไม่ได้
แต่บ้านอะไร
อ่า ใช่ใช่แล้วอย่างได้มีผักสวนครัวไปกินเองอะไรกินเองก็อยากอนาคตอยากให้มีเป็ดไก่เข้ามาหรือมีพันธุ์ปลาเข้ามาหรืออาจจะลงไว้เป็นศูนย์ให้มีแบบ ชาวบ้านมาร่วมมีผลประโยชน์ร่วมกันหรือจะแจกแจกจ่ายชาวบ้านเขาเลี้ยงไปให้ก็มี ทั้งรายได้ใช่ไหม
แล้วก็มีเหลือกิน
แล้วก็เอาไปไปทานเองใช่ใช่
ฝากไว้เท่านี้เนาะ
สวัสดีครับ
ค่ะผู้ใหญ่ดานะคะอาสาสมัครเกษตรอีกท่านหนึ่งค่ะ
อัศดารัตนศิลป์นะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบเอ็ดตำบลท่าไข่อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ
หลังจากที่ผู้ใหญ่ดาได้รับพันธุ์กล้าไม้จากโครงการบ้านพอเพียงค่ะผู้ใหญ่ดามีความรู้สึกยังไงบ้างคะกับสำหรับโครงการนะคะ
ไม่ว่าหน่วยงานไหนเนี่ยเขาก็สนับสนุนเรื่องนี้ เกี่ยวกับคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด
ใช่
หรือว่าภัยแล้งที่ผ่านมาก็ดีนะครับ ก็มีการช่วยเหลือเบื้องต้น ก็ยังดียังมีส่วนร่วมนะครับให้กับชาวบ้านเนี่ย คือหน่วยงานรัฐไม่เคยทอดทิ้งอะไรแบบนี้นะครับประมาณหนึ่งประมาณนี้
ใช่
ถ้าในอนาคตผู้ใหญ่ดาอยากจะเสนอแนะให้มีการต่อยอดโครงการนี้ในด้านไหนบ้างอะคะ
ผมว่าเรื่องของความรู้เนี่ยมันจริงๆแล้วอะเรายังแคบไปนะ ต้องให้ หลายๆมุมหลายๆมิติเนี่ยต้องมากกว่านี้ให้กับให้กับเกษตรกรอ่ะคือเกษตรกรรู้จักทำนาอย่างเดียว แต่ทำนาเนี่ยมันก็สาขาเดียวใช่ไหมแล้วถ้าเกิดมันเรื่องของลดต้นทุนได้เนี่ย
มีแต่เดิม
จะทำไง ให้ชาวนาเนี่ยหรือเกษตรกรเนี่ยลดต้นทุนได้ไม่ว่าทำนาปลูกผักหรือว่าเลี้ยงปลาอะไรแล้วแต่เนี่ยครับเรื่องกรมส่งเสริมเนี่ยสำคัญคือความรู้มาก่อนเลยขั้นแรก
ๆค่ะ ก็คงหมดเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองฉะเชิงเทรา จัดทำจุดเรียนรู้การปลูกพืชผักสมุนไพรในครัวเรือน เพื่อเป็นต้นแบบ บริเวณสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองฉะเชิงเทรา
โดยเน้นการปลูกพืชอายุสั้นร่วมกับพืชผักและสมุนไพรที่ได้รับการสนับสนุนจากโครงการ
สาม สอง หนึ่ง
สวัสดีค่ะ เกษตรมีค่ะ
เกษตรวัดค่ะ
วันนี้เราสองคนจะพาไปชมผลงานเด่นของทันไม่ได้
โกยค่ะ โกยเข้ามาข้างในค่ะ
เนี่ยโกยตรงเนี้ยค่ะโกยค่ะ
โกยค่ะ
เข้าไปโกย
แล้วทำไมคุณชี้อย่างเดียวเลย
เนี่ยนะกล้วยตากเนี่ย
ตั้งใจฟังมาก